<coughs> วันนี้เราก็จะมาแจก MT STCH นะครับ แอปนี้มันจะเป็นตัวฝังของ S Sketchware นะครับ หรือว่า SKETCHWARE. ขอโทษที่หายไปนาน ก็หลังจากไปฝึกสมาธิต่อเนื่อง แต่ทีนี้ผมจะไม่เอาลงแล้วนะ ถ้าแบบผมทำได้ผมถึงเอาลง แบบว่าทำให้มันลอยอ่ะ และทีนี้ผมก็จะมาแจก MT นะครับ แอปนี้ก็จะสามารถฝัง project ได้นะครับ project เป็น project อะไรก็ได้ที่เราสร้างขึ้นมาจาก SKETCHWARE นะครับ แล้วก็แบบเราไปหา project โหลดมาก็ได้ แล้วก็แบบเพียงแค่กดอัปโหลดตรงนี้แล้วก็หาเลือกไฟล์ที่เราเอาไว้ตรงไหน แล้วก็คลิกไปเลย แล้วก็มันจะเข้า SKETWARE เข้าอัตโนมัติเลยนะครับ คือแอปนี้แบบไม่มีใครแจก มันหายากนะครับ บอกเลย ไม่มีใครแจก นอกจากช่องผมนะครับ เพราะว่าผมทำเอง ถ้าใครอยากจะโหลดก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วผมก็จะทำช่องใหม่อีกช่องหนึ่งนะครับ ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ